จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอาเซียนสลดวงการลูกหนัง เมื่อสำนักข่าวรอยเตอร์มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน และบาดเจ็บประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ในเหตุจลาจลระหว่างการแข่งขันฟุตบอลอินโดนีเซียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และนับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์วุ่นวายของเกมฟุตบอลที่เลวร้ายที่สุด มีการยืนยันผู้เสียชีวิตล่าสุดจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์วงการลูกหนังที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ศพ แต่ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ถือเป็นการสูญเสียที่มากที่สุดตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล และกลายเป็นรอยด่างพร้อยของวงการลูกหนังอินโดนีเซีย สำหรับเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อเกมระหว่างอาริมา เอฟ ซี พบกับเพอร์เซบายาสุราบายาที่ชวาตะวันออก จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของอาริมา สองประตูต่อสามจากนั้นได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อกองเชียร์ทีมที่แพ้บุกลงไปในสนาม และตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ จนเกิดความโกลาหล รวมถึงเหยียบกันและบางรายหายใจไม่ออก ฟุตบอลอินโดนีเซียมีปัญหาความรุนแรงมากขึ้นบ่อยครั้ง เนื่องจากความเป็นอริของทั้งสองทีม จนนำไปสู่การใช้กำลังวิวาทระหว่างกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายขณะที่รัฐมนตรีกีฬาของอินโดนีเซียนายไซนุดดินอามาลี ได้เปิดเผยว่ากระทรวงจะทำการประเมินความปลอดภัยในการแข่งขันฟุตบอลอีกครั้ง ซึ่งรวมถึงการพิจารณาที่จะไม่อนุญาตให้ผู้ชมเข้าสนามอีกด้วยค่ะ ขณะที่สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียหรือ พี เอส เอส ไอ ได้เปิดเผยว่า บี อาร์ ไอ Liga วัน ซึ่งเป็นลีกสูงสุด ได้ระงับการแข่งขันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ และมีการสอบสวนเกิดขึ้นแล้วด้านสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียหรือ พี เอส เอส ไอ เปิดเผยว่า บี อาร์ ไอ Liga วัน ซึ่งเป็นลีกสูงสุด ได้ระงับการแข่งขันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ และได้มีการสอบสวนเกิดขึ้นแล้ว สำหรับอินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีในเดือนพฤษภาคม และในเดือนมิถุนายนปีหน้า พวกเขายังเป็นหนึ่งในสามประเทศที่เสนอตัวจัดการแข่งขันเอเชียนคัพในปีหน้า หลังจากที่จีนถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพอีกด้วย
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช